ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ 5 เหตุผลที่บาเยิร์นอยากได้หลุยส์ ดิอาซจากลิเวอร์พูลเสริมแกร่งแนวรุก ส่อง 5 ปัจจัยที่ทำให้บาเยิร์นมิวนิกเดินหน้าล่าตัวหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งจากลิเวอร์พูลแบบจริงจัง ทั้งฟอร์มเด่นประสบการณ์สูงและสไตล์เข้ากับแผนคอมปานี พร้อมทดแทนลีรอยซาเน่ได้ทันที หลังจากที่เล็งและมีข่าวเกี่ยวโยงกับปีกหลายราย ตอนนี้ดูเหมือนหลุยส์ ดิอาซของลิเวอร์พูลจะเป็นตัวเลือกที่ใช่ที่สุดสำหรับบาเยิร์นมิวนิกและนี่คือ 5 เหตุผลที่ว่าทำไมเสือใต้ถึงพยายามที่จะเซ็นสัญญากับสตาร์ทีมชาติโคลอมเบียวัย 28 ปีให้ได้ 1. นักเตะอยากย้ายอยู่แล้ว ตามรายงานข่าวจากหลายสื่อระบุตรงกันว่าดิอาซพร้อมสุดๆที่จะเก็บข้าวของอำลาถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้ และมีเป้าหมายอยู่ที่บาเยิร์นซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าไม่น่าจะเป็นดีลที่ยากลำบากสำหรับทีมแชมป์บุนเดสลีกาเพราะใจนักเตะลอยมาอยู่ที่อาริอันส์อารีนาเรียบร้อย 2. ไม่มีคู่แข่ง ก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาดูมีโอกาสมากกว่าใครที่จะได้ลายเซ็นของดิอาซแต่ล่าสุดก็อย่างที่ทราบกันว่าบาร์ซ่าหันไปยืมมาคัส แรชฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยทำให้บาเยิร์นอยู่ในสถานการณ์ไร้คู่แข่งในการล่าตัวอดีตสตาร์ปอร์โตรายนี้ 3. สไตล์การเล่นเข้ากับทีมดิอาซมีสไตล์การเล่นที่เน้นความเร็วพุ่งเข้ากรอบเขตโทษและจบสกอร์ซึ่งถือเป็นสไตล์ที่คล้ายๆกับปีกในระบบของบาเยิร์นยุคกุนซือแวงซองกอมปานีอยู่แล้ว นอกจากนี้ดิอาซยังสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งแต่เล่นซ้ายเป็นหลักถือเป็นตัวตายตัวแทนของลีรอยซาเน่ที่หมดสัญญาและย้ายไปกาลาตาสรายได้เป็นอย่างดี 4. เก๋าประสบการณ์นอกจากฝีเท้าดีแล้วดิอาซยังเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงด้วยผ่านเกมใหญ่ๆมาเยอะโดยเฉพาะในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและล่าสุดก็เพิ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลมาหมาดๆแถมปัจจุบันเป็นตัวหลักของทีมชาติโคลอมเบียด้วยเพราะฉะนั้นการมีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีมได้ประโยชน์แน่นอน 5. วัยกำลังอยู่ในช่วงพีคปัจจุบันดิอาซอายุ 28 ปีซึ่งเป็นช่วงวัยที่พีคสุดของนักฟุตบอลส่วนใหญ่พอดีโดยฤดูกาล 2024-2025 ที่ผ่านมาดิอาซยิงให้หงส์แดงรวมทุกรายการ 17 ประตูถือเป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวยิงมากสุดในอาชีพนักเตะด้วยแม้ไม่ใช่การลงทุนเพื่อระยะยาวแต่ดิอาซเป็นนักเตะที่สามารถใช้งานได้ทันที ปฏิกิริยาเจเรมี่ฟริมปงเรื่องฟิตเนสสำคัญที่สุดและตอนนี้เรากำลังไปได้ดีเจเรมี่ฟริมปงเริ่มปรับตัวได้ดีและเพลิดเพลินกับประสบการณ์ปรีซีซั่นครั้งแรกในฐานะผู้เล่นลิเวอร์พูลแบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ลงสนามในช่วงครึ่งหลังของเกมกระชับมิตรกับเอซีมิลานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาท่ามกลางแฟนบอลเกือบ 50,000 คนที่สนามไคตักสเตเดียมในฮ่องกง แม้ว่าลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตจะพ่ายแพ้ไป 4-2 และรู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขัน แต่ฟริมปงเน้นว่าสิ่งสำคัญที่สุดของปรีซีซั่นคือการได้มีเวลาลงสนามและฟิตความพร้อมของร่างกาย เมื่อถูกถามถึงความรู้สึกที่ไม่ชอบการพ่ายแพ้ เขาตอบกับ liverpoolfc.com ว่าแน่นอนครับถึงแม้จะเป็นแค่ปรีซีซั่นแต่ก็ไม่มีใครชอบแพ้หรอก แต่ปรีซีซั่นก็เพื่อฟิตร่างกายตอนนี้เรากำลังฟิตขึ้นเรื่อยๆ แผนของเราคือการบีบพื้นที่กดดันพวกเขาและสร้างโอกาสให้ได้ ซึ่งเราก็ทำได้นะ แต่เราจบสกอร์ไม่คมพอเท่านั้นเอง ฟริมปงถูกส่งลงเล่นในตำแหน่งตัวรุกด้านขวาในเกมกับมิลาน และเขาก็สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับได้หลายครั้ง เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการเล่นในตำแหน่งนี้อดีตผู้เล่นของไบเออร์ลูเซนเผยว่าเขาจะเล่นอย่างเต็มที่ไม่ว่าตำแหน่งไหนสำหรับผมเล่นตรงไหนก็เหมือนกันครับ ผมเป็นฟูลแบ็กสายเกมรุก ดังนั้นจะให้ผมเล่นปีกขวาแบ็กขวาหรือวิงแบ็กขวา ผมก็เล่นในสไตล์เดียวกันอยู่ดี แล้วแต่ผู้จัดการทีมจะเลือกให้ผมเล่นตรงไหน ผมก็พร้อมเสมอ ทัวร์เอเชียของลิเวอร์พูลจะย้ายจากฮ่องกงไปญี่ปุ่นในวันอาทิตย์นี้ โดยจะลงเตะกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก่อนจะเดินทางกลับเมอร์ซี่ไซด์ฟริมปงยังพูดถึงความรู้สึกในการได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ ทั้งในและนอกสนามอย่างใกล้ชิดตลอดทัวร์นี้ ผมรู้จักเพื่อนร่วมทีมบางคนมาก่อนแล้วก็เลยปรับตัวง่ายขึ้น ทุกคนในทีมยอดเยี่ยมมาก พวกเราก็เลยสนิทกันง่าย มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสำหรับทุกคนเลยครับ นักเตะวัย 24 ปียังกล่าวขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลในฮ่องกงที่ให้การสนับสนุนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีแฟนบอลประมาณ 25,000 คนเข้าร่วมชมการซ้อมเปิดเมื่อวันพฤหัสบดี และเกมกับมิลานก็มียอดผู้ชมสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของการแข่งขันฟุตบอลในฮ่องกง สุดยอดเลยครับแฟนบอลที่ฮ่องกงนี่สุดยอดจริงๆ ผมไม่คาดคิดเลยว่าจะได้รับการต้อนรับแบบนี้มันน่าทึ่งมากๆ เมื่อวานพ่อผมโทรมาหาผมแล้วบอกว่าสนุกกับทุกช่วงเวลาให้เต็มที่นะ อลอนโซโละ5แข้งเรอัลมาดริดโรดิโก้ติดโผก่อนตลาดปิด สื่อกระทิงดุระบุชาบี้อลอนโซกุนซือทีมเรอัลมาดริดตัดสินใจขั้นเด็ดขาดแล้วว่าต้องการขายนักเตะทิ้ง 5 รายในซัมเมอร์นี้ โดยโรดิโก้สตาร์ทีมชาติบราซิลไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเขาเช่นกันเรอัลมาดริดอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านอีกหนหลังคาร์โลอันเชลติแยกทางกับสโมสร โดยย้ายไปรับตำแหน่งโค้ชทีมชาติบราซิล ขณะที่อลอนโซอดีตกุนซือทีมไบเออร์ลูเซนถูกดึงมากุมบังเหียนแทน ถึงขณะนี้ราชันชุดขาวเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ไปบ้างแล้ว โดยเฉพาะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ดีนฮุยเซนและอัลวาโรกาเลลาส ขณะที่ลูก้าโมริชหมดสัญญาและอำลาทีมเช่นกับเคซุสบาเยโค รวมถึงลูกัสบาสเกตอีกราย อย่างไรก็ดีนายใหญ่ชาวเมืองเบียร์มีแผนลอยแพนักเตะทิ้งอีก 5 ราย โดยโรดิโก้ซึ่งถูกลือกับลิเวอร์พูลมีชื่ออยู่ในลิสต์ด้วย นอกจากตัวรุกแซมบ้าซึ่งถูกตั้งราคาขาย 100 ล้านยูโรแล้ว อาร์สเผยเมื่อ 27 กรกฎาคมว่า อลอนโซซึ่งต้องการคงขุมกำลังให้เหลือ 25 ราย ก่อนปิดตลาดวันที่ 1 กันยายน กระหายโลเอนดิก ดาวิด อาลาบา เดนนี่ เซบายอส และเฟกลองเมนดี้เช่นกันถึงกระนั้นในรายของเอดิกซึ่งมีปัญหาบาดเจ็บอยู่ในขณะนี้เชื่อกันว่าราชันชุดขาวไม่คิดขายเขาทิ้งอย่างถาวร และหวังปล่อยย้ายออกไปแบบยืมตัวเพื่อให้สตาร์ทีมชาติบราซิลวัย 29 ปีได้ลงสนามเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากขึ้นทางนี้เรอัลมาดริดจะลงเล่นเกมเปิดซีซั่นของลีกกระทิงดุต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่าวันที่ 19 สิงหาคม โดยนักเตะมีกำหนดเข้าแคมป์ซ้อมช่วงปรีซีซั่นวันที่ 4 สิงหาคมที่เบลเดเบบาส เวิร์กเซลเอ็กต้ารายงานว่าเจเรลคอนซาปราการหลังวัย 22 ปีสร้างความประทับใจให้แก่ทีมไบเออร์เลเวอร์เซนและแฟนบอลของสโมสรทันทีที่เข้าลงสนามเล่นในเกมแรกสำหรับเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะโบคุม 2-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาการลงเล่นประเดิมสนามนัดแรกของคอนซาเจ้าตัวอยู่ในสนาม 73 นาที แต่ตลอดเวลาที่อยู่ในการแข่งขันสำหรับเกมนี้ เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและช่วยให้ทีมไม่เสียประตูทำให้เกมรับของทีมเอริกเทนฮากนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างมากอีกด้วย นี่เป็นการเริ่มต้นอาชีพของผมที่ดีมากที่นี่ชัยชนะ 2-0 ถือเป็นเรื่องดีเสมอและไม่มีการเสียประตูอีกด้วยแต่แน่นอนว่าผมยังมีอะไรให้ปรับปรุงอีกมากและผมมั่นใจว่าตัวผมจะดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องความฟิตและการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมในแต่ละเกมจากนี้คอนซ่ากล่าวกับเว็บไซต์ของสโมสรเลเวอร์เซนแน่นอนว่าจากนี้เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลมากจริงๆแต่ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจและขอให้ประสบความสำเร็จและทำได้ดีกับทีมใหม่ด้วยนะ รอเลือกได้สไตล์เอลเลียตขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ ฮาวิเอลเลียตกองกลางลิเวอร์พูลส่งสัญญาณพร้อมย้ายออกจากทีมรักในตลาดซัมเมอร์ 2025 เพื่อโอกาสเติบโตในอาชีพ โดยมี 4 ค่ายที่แสดงความสนใจ ลองไปดูว่าแต่ละทีมความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ฮาวิเอลเลียตคือผู้เล่นเด่นของทีมชาติอังกฤษ U21 ชุดแชมป์ยูโร 2025 ที่ผ่านมารับตำแหน่งดาวเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นักเตะวัย 22 ปีถึงเวลาออกไปแสดงศักยภาพฐานะตัวหลักสม่ำเสมอที่ไหนสักแห่ง เพราะซีซั่นก่อนเล่นแค่ 822 นาทีรวมทุกรายการ ถือว่าน้อย ซึ่งทางลิเวอร์พูลก็ทราบดีแต่ไม่เร่งขาย หากราคาต่ำกว่าคาดหวัง หงแดงมีทางเลือกสำหรับผู้สนใจขายราคา 46.5 ล้านยูโรแบบมีเงื่อนไขซื้อกลับได้ หรือคู่เจรจายอมจ่ายแพง 58 ล้านยูโรไม่ต้องมีออปชั่น จากนี้คือรายชื่อทีมที่เข้าคิวขายขนมจีบหลังเห็นฟอร์มเขาเกมกระชับมิตรพบเอซีมิลานแพ้ 2-4 วันเสาร์ อาร์เบไลป์ซิก หนึ่งในตัวเต็งเวลานี้คือทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างอาร์เบไลป์ซิก กาลาตาสราย กาลาตาสรายแชมป์ซุปเปอร์ลีกตุรกีคืออีกค่ายที่อยากร่วมงานเอลเลียตเพราะเห็นศักยภาพฝีเท้าทั้งอาจทำกำไรในอนาคต นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกทีมที่เชื่อมโยงเอลเลียตหนักมากในตลาดซัมเมอร์ได้แก่นิวคาสเซิลเพราะต่อให้แอนโทนีอีแลงกาจากฟอเรสต์แต่ก็ยังอยากเอาแนวรุกเพิ่ม เวสต์แฮมยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นอีกทีมร่วมลีกที่ถูกเชื่อมโยงกับเอลเลียตด้วยอายุการใช้งานได้อีกหลายปี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ